Beyond Passion, Sing and Kick Sauber F one Team.
พบกับสินค้า Formula วันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ได้ที่ Fastest Lab สินค้า F1 ลิขสิทธิ์แท้พร้อมส่งจากไทย ไม่ว่าจะเป็น Ferrari Red Bull Mercedes McLaren Williams Racing และทีมอื่นๆ และสินค้า Special Edition แต่ละสนาม สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทาง ทั้งเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของทางร้าน ซื้อกับร้านนี้มั่นใจได้เลยว่าสินค้าลิขสิทธิ์แท้อย่างแน่นอนครับ
Race Day Motorsport Travel ร่วมเดินทางไปกับแฟน ๆ ที่รัก F1 เหมือนกัน หรือจะจัดกรุ๊ปส่วนตัว ประสบการณ์ที่ควรลองสักครั้ง เพราะบรรยากาศในสนามจริง มันเกินบรรยาย จองทริป F1 ของคุณได้แล้ววันนี้กับ Race Day
สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกัน แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Formula วันสนามสุดท้ายของปีนี้กับอาบูดาบีกลางปี พร้อมกับประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคย จะมีประเด็นอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันครับ ก่อนอื่นผมกับติ๊กต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อยู่กับเรามาจนถึงสนามสุดท้าย แม้คลิปนี้จะออกช้าหน่อย แต่อยากให้เป็นการส่งท้ายที่เต็มไปด้วยความสุข ปีนี้พวกเราได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมาก จากการสนับสนุนของทุกคน และขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุน Reflex พวกเราอยากรู้ความรู้สึกของทุกคนกับการแข่งขันฤดูกาลนี้ มีโมเมนต์ไหนที่ประทับใจ แล้วปีหน้าอยากเห็น Reflex ทำอะไรบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราหน่อยนะครับ สำหรับการแข่งขันสนามสุดท้ายที่อาบูดาบีกลางปีศึกตัดสินแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี สามนักแข่ง หนึ่งถ้วยแชมป์ใครจะเป็นที่สุดทุกคนก็ได้ทราบกันแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการแข่งขัน เรามาดูข้อมูลสนามและยางที่ใช้กันก่อน ยัสมารีนามีความยาวหนึ่งรอบสนามอยู่ที่ ห้าจุดสองแปดหนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งจะแข่งขันกันทั้งหมด ห้าสิบแปด รอบ ตัว layout มีความท้าทายนักแข่งเป็นอย่างมาก ตลอด สาม sector โดยพิลิลี่กำหนดสูตรยาง hard เอาไว้ที่ ซี สาม ยาง medium ซี สี่ และ soft ซี ห้า สนามที่วัดประสิทธิภาพในหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการจัดการยางในสภาพ track ที่เริ่มต้นจากแสงสุดท้ายของวัน ไปจบที่แสงไฟยามค่ำคืน อุณหภูมิ track จึงเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว ส่งผลต่อยางที่นักแข่งจะต้องเจอ โดยความมันมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วง session การ qualify ในวันเสาร์ เป็นการอุ่นเครื่องเล็กๆ ที่บอกแฟนๆว่า Max Verstappen ยังไม่หมดไฟ ปาดหน้าคว้า pole เหนือสองแมคคาเรนมาได้แบบไร้ที่ติ เป็นการส่งสารถึงแมคคาเรนว่าพวกนายอย่าเพิ่งฉลองกันเร็วไป ผมยังอยู่นะ แม้สองแมคคาเรนจะทำเวลาได้เร็วไม่เท่าแม็ก แต่ Lando Norris ก็ทำความเร็วได้ดีไม่แพ้กัน คว้า grid start อันดับที่สอง ออกสตาร์ทแถวหน้าคู่กับแม็กได้ โดยความที่รถแมคคาเรนดูเร็วในสนามนี้ ก็ทำให้ผมมโนว่า เอ๊ะหรือว่าแลนโดอาจจะเก็บของเอาไว้ปล่อยในวันอาทิตย์หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ การเชือดเฉือนกันเป็นหนึ่งในการ qualify ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปีนี้เลยทีเดียว ก่อนการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นไม่กี่ชั่วโมง บรรยากาศบริเวณ pit ดูเงียบกว่าทุกปี แม้พื้นที่จะเต็มไปด้วยสื่อ เต็มไปด้วยกล้อง เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ปีนี้มีนักแข่งถึง สาม คนที่ยังมีโอกาสคว้าแชมป์โลกในสนามสุดท้าย ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อย ในการแข่งขัน F1 ยุคใหม่ ความตื่นเต้นจึงมากกว่าปกติ รวมไปถึงแฟนๆด้วย และเมื่อ title รายการการแข่งขันมาถึง ตอนที่รถทั้ง ยี่สิบ คัน มาจอดเรียงกันบน grid มันเป็นช่วงเวลาที่เชื่อว่าหลายคนคงขนลุก ซึ่งผมคือหนึ่งในนั้น ก่อนที่ไฟทั้ง ห้า ติดขึ้นทีละดวงช้าๆ และดับลงอย่างรวดเร็ว แบบไม่ทันตั้งตัว ความดูเดือดเริ่มขึ้นตั้งแต่โค้งแรก แม็กออกตัวมาได้ดีมาก ขยับมาบังทาง Lando Norris เต็มที่ก่อนชิงเข้าโค้งหนึ่งได้อย่างสวยงาม ทางด้านแลนโดเองเริ่มต้นด้วยความระมัดระวังอย่างเห็นได้ชัด ไม่ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง ใครอยากแซงก็เชิญได้ ผมขอผ่านช่วงแรกไปแบบปลอดภัยจะดีกว่า หลายคนอาจมองว่าการขับที่รัดกุมของแลนโดมาจากความกดดันหรือเปล่า ผมเชื่อว่าแลนโดมีความกดดันสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เขาสามารถควบคุมสติได้เป็นอย่างดี ไม่เกรี้ยวกราด แต่ไม่ผ่อนคันเร่ง วิ่งตามแม็กไปติดในอันดับที่สอง นี่คือสัญชาตญาณของคนที่อยากเป็นแชมป์โลก เพราะการที่นักแข่งจะสามารถคว้าแชมป์โลกได้ นอกจากฝีมือหรือทีมแล้ว การตัดสินใจในสนามต้องเฉียบคม ยิ่งเป็นสนามที่มีความหลากหลาย ท้าทายในทุก sector ไม่ว่าจะเป็นช่วง sector หนึ่งที่ทดสอบความนิ่ง sector สองที่ทดสอบการตัดสินใจ และ sector สามที่ทดสอบในเรื่องของความละเอียด ในขณะที่ออสการ์ เปียสตรีอีกหนึ่งผู้ท้าชิงแชมป์โลกก็ออกสตาร์ทมาได้ดี เกาะติดหลังเพื่อนร่วมทีมอย่างแลนโดผ่านโค้งแรกไปได้ ก่อนที่ในอีกไม่กี่โค้งถัดมาออสการ์ก็โชว์เหนือ ใช้ประโยชน์จาก slipstream ดูดติดท้ายแลนโดก่อนจะใช้ลายนอกในการแซงได้อย่างสวยงาม เวลานั้นแฟนๆออสการ์หรือแฟนๆเรดบูลคงจะเฮกันแบบสุดเสียง เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ Lando Norris โอกาสจะตกไปอยู่ที่พวกเขา โดยเฉพาะแม็กที่เฝ้ารอเหตุการณ์นั้น แต่ออสการ์กับแลนโดแสดงความเป็นมืออาชีพ เมื่อต้องดวลกันก็ขอดวลกันแบบขาวสะอาด และเป็นออสการ์ที่ทำได้ดีกว่า ทำให้ออสการ์ขยับอันดับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สอง Lando Norris ตกไปอยู่ที่สาม แต่อันดับที่สามแลนโดยังคงอยู่ในตำแหน่งแชมป์ โดยเขาจะไม่สามารถทำอันดับร่วงลงไปได้อีก เพราะแม็กแข็งแกร่งมากๆ วิ่งชิวอยู่หัวแถว แลนโดจึงต้องใช้ของที่มีทั้งหมดในตัวเขา ขับเพื่อรักษาอันดับที่สามเอาไว้ให้ได้ เราจึงได้เห็น skill การขับที่สมบูรณ์แบบจาก Lando Norris ตลอดการแข่งขันทั้ง ห้าสิบแปด รอบ แม้จะโดนแผล undercut จากจอร์จเซลและชาร์ลเลแคร์เขาเองก็ไม่หวั่น และมีช่วงที่ออกจาก pit มาเจอการจราจรที่เขาต้องผ่านมันไปให้ได้ และ Lando Norris ก็ทำได้ดีแบบไร้ที่ติ แซงด้วยจังหวะที่แม่นยำ แซงทีเดียวสองคัน จนดูเหมือนง่าย ทั้งๆที่สถานการณ์ในเวลานั้น มันทั้งกดดันและเสี่ยงสุดๆ โดยเฉพาะจังหวะที่ต้องดวลกับยูกิซุโนดะ teammate ของผู้ท้าชิงแชมป์โลกอย่างแม็กซ์ แน่นอนว่ายูกิจะต้องทำทุกวิธีการในการรั้ง Lando Norris เอาไว้ให้ได้นานที่สุด มีการกระตุกเปลี่ยนลายเล็กน้อย ทำให้แลนโดต้องหลบจนเกือบจะหลุด track ออกไป ซึ่งในกรณีนี้ เอฟ ไอ เอ ก็ได้ตัดสินว่ายูกิเป็นคนผิด ถูกบวกเวลาเพิ่มไป ห้า วินาที ส่วนแลนโดก็ไม่ได้รับบทลงโทษอะไร เชื่อเลยว่าเวลานั้นแฟนๆแลนโดน่าจะนั่งกันไม่ติดอย่างแน่นอน แต่วันนั้นคือวันของเขาอย่างแท้จริง เขาผ่านมาได้ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม หนึ่งในนักขับที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่อาบูดาบีกลางปี ก็คือชาร์ลเลอแคร์กับการกดดัน Lando Norris ในช่วงต้นเกม มีหลายจังหวะที่เข้าใกล้แลนโดได้ แต่ก็ทำได้เพียงแค่ใกล้ ก่อนที่สุดท้ายระยะห่างจะค่อยๆห่างออกไป แต่ชาร์ลก็จบการแข่งขันในอันดับที่ สี่ ที่อาบูดาบีได้สำเร็จ ถึงแม้เฟอร์รารี่จะมีปัญหารุมเร้ามากมายก็ตาม ส่วน teammate อย่างท่านเซอร์ลูอิสแฮมิลตันก็พยายามสู้สุดใจ ฟื้นจากฝันร้ายกับการ out qualify ไปตั้งแต่ คิว หนึ่ง แต่ในการแข่งขันแฮมิลตันสามารถไต่อันดับขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม จบอันดับที่ แปด ที่อาบูดาบี กลับมาที่กลุ่มผู้นำ Max Verstappen เร็วมาก ตลอด ห้าสิบแปด รอบ ใส่ทุกอย่างที่เขาสามารถจะทำได้ ออสการ์เองก็ต้องการผลการแข่งขันที่ดีที่สุดที่นี่ ขณะ Lando Norris ก็รักษา race pace ของตัวเองจนไม่มีใครสามารถแย่งอันดับ สาม ไปจากเขาได้ โดยในช่วง สิบ รอบสุดท้ายของการแข่งขัน ความตื่นเต้นก็ได้ทำงานอีกครั้ง แม้จะไม่มีเหตุการณ์หวาดเสียวอะไร แต่ด้วยสถานการณ์นิ่งๆแบบนี้แหละ ที่มักจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมาได้ แต่สุดท้ายเหตุการณ์ดราม่าก็ไม่เกิดขึ้น Max Verstappen คว้าชัยชนะที่อาบูดาบีกลางปี ออสการ์เข้าวินมาในอันดับที่ สอง Lando Norris ผ่านเส้นชัยในอันดับที่ สาม ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้เขาคว้าแชมป์โลกครั้งแรกได้สำเร็จ หลังจากรถหมายเลขสี่ผ่านธงตามหมากรุก บรรยากาศที่อาบูดาบีก็เปลี่ยนไป มันอบอวลไปด้วยความรัก ความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ จนผมที่นั่งดูผ่านจอ รู้สึกได้ถึงสิ่งนั้น แชมป์โลกคนที่ สามสิบห้า ในประวัติศาสตร์ฟอร์มูล่าวันได้เกิดขึ้นแล้ว แม้บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความยินดี แต่สำหรับผู้ท้าชิง อย่างแม็กและออสการ์คงเสียดายไม่น้อย โดยเฉพาะแม็กที่ทำทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้แล้ว แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ ห้า ได้ แต่ผมเชื่อเลยว่าแฟนๆแม็กคงภูมิใจ และยกย่องแม็กมากๆ กับการทำคะแนนจนมามีลุ้นแชมป์โลกได้ในช่วงท้าย ที่ห่างออกไปเพียงแค่ สอง แต้ม หลังการแข่งขันที่อาบูดาบี ส่วนออสการ์เพียสตรีเองน่าจะเสียใจมากเช่นกัน เพราะเขาเคยเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์ได้ แต่อะไรๆมันก็ดูไม่เข้าทางเขา โดยเฉพาะช่วงท้ายฤดูกาลที่พลิกผันเกินจะรับไหว แต่นี่ก็เป็นสิ่งดีเช่นกัน เพราะถึงแม้จะไม่ได้แชมป์ แต่เป็นการประกาศศักดาให้โลกได้รู้ว่าเขามีฝีมือมากพอจะเป็นแชมป์โลกได้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้การแข่งขันในอาบูดาบีปีนี้ไม่ใช่แค่สนามสุดท้ายปิดฤดูกาล แต่มันคือภาพสะท้อนการเปลี่ยนผ่านของยุคที่แชมป์โลกคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น ยุคที่ทีมใหญ่ต้องปรับตัว และยุคที่คนรุ่นใหม่กำลังก้าวขึ้นมาท้าชิง ในค่ำคืนที่ดูเหมือนธรรมดาของฤดูกาลหนึ่งจบลง แต่ความจริงคือโลกฟอร์มูล่าวันเพิ่งจะเริ่มต้นเปิดฉากใหม่ และฤดูกาลหน้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือหนึ่งประโยคง่ายๆ Lando Norris ไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไป เขาคือแชมป์โลก และหมายเลขหนึ่งก็มีไว้ให้กับเขาได้ใช้ในฤดูกาลหน้า และนั่นเป็นความรู้สึกทั้งหมดปิดฉากฤดูกาลด้วยความยินดี และทุกคนล่ะครับ มีโมเมนต์ไหนในอาบูดาบีที่ประทับใจหรือเสียใจบ้าง คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ปิดท้ายด้วยผลการแข่งขันสนามสุดท้ายกับอาบูดาบีกรังปรี สองพันยี่สิบห้า กันครับ โดยผู้ชนะคือทางด้านของ Max Verstappen ตามมาด้วยออสการ์ เพียสตรี Lando Norris ชาร์ล เลแคร์ จอร์จ รัสเซล เฟอร์นันโด อลอนโซ เอสเตบาน โอคอน ลูอิส แฮมิลตัน นิโค ฮิลเบิร์ก แลนซ์ สโตร แกเบรียล โบโตเลโต โอลิเวอร์ แบร์แมน คาร์ลอส ไซ ยูกิ ซุโนดะ คิมิ อันโตเนลลี อเล็กซานเดอร์ อัลบอน ไอซัค ฮัจจา เลียม ลอสัน ปีแอร์ แกสลี และฟรานโก คอลาปินโต อัปเดตสินดับบนตารางคะแนนแชมป์โลกกันเป็นครั้งสุดท้ายครับ แชมป์โลกในปีนี้ก็คือ Lando Norris ตามมาด้วย Max Verstappen ออสการ์ เพียสตรี จอร์จ รัสเซล ชาร์ล เลแคร์ ลูอิส แฮมิลตัน กิมิ อันโตเนลลี อเล็กซานเดอร์ อัลบอน คาร์ลอส ไซ และเฟอร์นันโด อลอนโซ ส่วนประเภททีม แชมป์ก็คือแมคคาเรนตามมาด้วย Mercedes Red Bull Racing Ferrari Williams และ Racing Bull Aston Martin Haas Kick Sauber และ Alpine ครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่น ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา หรือใครอยากจะสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Reflex Family เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท พร้อมรับสติกเกอร์เข้าแก๊งหมวกกันน็อกของพวกเรา สุดท้ายขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้า สวัสดีครับ